คุณพึ่ง ทางนี้ทางนี้
เรียกให้มาพบแต่เช้าเลยมีอะไรหรือเปล่าคะคุณสมชาย
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน ทานอาหารเช้ากันมาหรือยัง
ยังเลยค่ะ
น้องครับ อยากทานอะไรสั่งเลยครับ
ของผมไข่ดาวไส้กรอกครับ
ไข่ดาวไส้กรอกนะคะ
ฉันข้าวต้มหมูค่ะ
ค่ะรอสักครู่นะคะ
ที่เรียกคุณมาเนี่ยนะ ก็เพราะว่ามีเรื่องน่าตื่นเต้นจะเล่าให้ฟัง
เรื่องอะไรคะ
เมื่อคืน SKYRAIDER มาปรากฏตัวที่นี่ครับ
คุณนบแน่ใจได้ยังไงครับ
คุณนพได้ยินพวกทำความสะอาดเขาคุยกัน ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิด ไม่น่าเชื่อ เจอจริงๆ SKYRAIDER ตัวเป็นๆแวบไปแวบมาอยู่ในโรงแรมเรานี่แหละครับ
SKYRAIDER จะมาปรากฏตัวที่นี่ได้ยังไงคะ
อ้าว ก็ตามคุณมายังไงคุณพึ่ง <laughs> จริงไหมล่ะ
เออ
ผมว่า ไอ้หมอนั่นไม่ได้ตามคุณพึ่งมาหรอกครับ
คุณสมชายบอกว่า คุณพึ่งอยู่ที่ไหน SKYRAIDER ก็อยู่ที่นั่น
อืม
เอ๊ะนั่น โลกมันกลมจริงๆเลยนะคะผู้กอง ไปกันเถอะค่ะ
ผมว่าแค่คุณพึ่งยอมเจรจาติดต่อขอเพชรคืนจาก SKYRAIDER หรือ นัดคุณนพให้ไปพบก็ได้
ฉันไม่รู้ว่า SKYRAIDER อยู่ที่ไหนจริงๆนะคะ
โอ้คุณพึ่งอย่าเพิ่งปฏิเสธผมสิครับ
ฉันไม่ได้ปฏิเสธค่ะแต่ฉัน
มีจดหมายมาถึงผมไหมครับ
ไม่มีนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่เผา
มีอะไรเหรอครับคุณพึ่ง
เออเดี๋ยวฉันมานะคะ
อุ้ย เฮ้ย
ผมไปตามคุณพึ่งก่อนนะครับ
อ้าวแล้วกัน เฮ้ย
ผมว่าสองคนนั่นคิดหลบหน้าเราแน่ๆ
อืม
สวัสดีครับทุกคน
หมวดพิศวาส กลับมาแล้วนะครับ
อ้าวคุณนพ เป็นไงบ้างครับไม่เจอซะนานเลยนะครับ
สบายดีครับ แต่แค่กลุ้มใจ ที่ตำรวจยังตามเพชรกลับมาไม่ได้
เออ ทางตำรวจกำลังพยายามอย่างเต็มที่นะคะ คุณนบไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ครับ ผมเชื่อครับว่าหมวดพิศวาสจะเอาเพชรกลับคืนมาให้ผมได้
ผู้กองกับหมวดมาก็ดีแล้ว รู้ไหมครับ ว่าเมื่อคืนนี้ SKYRAIDER บุกมาที่นี่
ร้อยเอ็ดเจ็ดยาน้ำให้รู้กันเอาไว้ ปล้นลอยฟ้า